นี่ครับ ต้นหญ้าพวกนี้ไปให้น้องหมูกันครับ <coughs> ก็ชอบกินมากครับหญ้าพวกนี้ หักก็ไม่ได้ปะเนี่ย นี่หักเลยแล้ว <coughs> ครับ นี่ครับหญ้าพวกนี้ใบพวกนี้ชอบกินมาก <coughs> มันเกิดแทรกขึ้นมากับดอกไม้นี่แหละครับ ครับหญ้า จะชอบกินนะครับ ใบเหมือนใบ ถั่วลิสง เมื่อกี้ก็เก็บกระถินมาให้แล้วครับ นะกุญแจก็บังอยู่เลยกุญแจ นี่นะครับ คนนี้ก็ชอบนะครับ ไม่รู้ต้นอะไรเป็นหญ้าสายพันธุ์หนึ่ง เช้าให้กระถินไปแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังกินอยู่นะครับ น้องหมูก็กำลังกินอยู่ กินรำนะครับอันนี้ตัวผู้นะครับผม อันนี้ เอฟ สิบหก เดี๋ยวจะแบ่งหญ้าให้นะครับ เจ้ากิฟเพนนี่ชอบมากเลยพวกหญ้าพวกกระถิน เอามาลูกมา อันนี้ชอบกินตัวนี้ แดดครับวันนี้เช้านี้แดดมาก เป็นเงาผมเลย นะครับเขาชอบกินนะครับ ชอบกินกอลำอีก ให้กระถินไปหมดแล้วเมื่อเช้า โอ้มดงามเยอะครับ กินได้อร่อยคนชอบคนนี้ อันนี้ เอฟ สิบหก ครับกินลำอยู่ตอนนี้ ตัวสูงใหญ่ ผอมหน่อย ให้กระถินให้ย่าไป ส่วนคู่นั้นผม ให้ลำกินนะครับตอนนี้กินลำอยู่คู่นี้สองสาว ไม่ ไม่ม่านครับสองสาวไม่ม่าน ท้องปุ้งท้องปุ้ง อ่ามีน้องในท้อง มันก็ฉลาดนะครับเจ้านั่น มันก็ลากไปกินในร่มลากหญ้าไปกินในร่ม ติดเต็มผม วันนี้กินลำอย่างเดียวเลย มีลำมีเศษผักเศษอะไร หมักแน่นี่ครับ อันนี้ได้กินครบนะครับมียอดกระถินด้วย ครับฝั่งนี้ก็มียอดกระถิน แต่เพิ่งกินลำกันก่อนคนนี้ยังไม่กินยอดกระถิน ขอกินลำก่อน พี่นี่ก็กินลำนะครับยังไม่ได้กินยอดผักเลย มันไม่ชอบมันจะเอากินเพนกินเพนกินผักก่อน ถ้าผักมากก็ห้ามมันกินผักก่อนตัว อ่ามาแล้วมาแล้ว สาวน้อยมากินแล้ว มากินยอดกระถินแล้ว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบ ด้วยนะครับบรรยากาศการกิน ยอดผักของเจ้ากิฟเฟนนะครับยอดหญ้ายอดผักที่เขาชอบนะครับ นี่ครับ ลากไปกินในร่ม ฉลาด คอนแดดก็ไปกินในร่มแล้วเนาะ ได้การได้การ สมองดีมูตัวนี้ ไม่ดื้อด้วย เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์อยู่กับพวกเรานานๆครับ กินผักกินยอดมัน หญ้า รอ เอฟ สิบหกก็ กินอย่างเดียวให้ลำอย่างเดียว กินไม่พอเข้าไปเหยียบเลย โอ้ดูครับ ดูกินเป็นเขากินกินแม้กระทั่ง กิ่งมันเลยนะครับต้นกระถิน เคี้ยวได้เนาะปอกกินเปลือกมันเฉยเลย น่ากินกระถินสงสัยจะชอบมาก ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ